สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้แนนจะมาปลูกผักสลัดลงในกล่องโฟมให้กับ ทุกคนดูนะคะทำไมต้องใช้กล่องโฟมนะคะ เนื่องจากกล่องโฟมเป็น ภาชนะที่ เป็นฉนวนนะคะ อันนี้ก็คือเขาจะรักษาอุณหภูมิของดินไม่ให้ร้อนนะ เวลาที่เราปลูกผักไว้กลางแจ้งนะ กลางแดดจัดนะคะ ดังนั้นแนนเลยใช้กล่องโฟม แล้วก็มีพื้นที่ในการปลูกได้ดีมากๆเลย เหมาะกับผักสลัดนะคะ ตัวนี้ด้านหลังนะคะ ด้านล่างนะคะ แนนได้ใช้ดินที่เป็นดินหมักไว้แล้วนะคะ ดินหมักไว้แล้วก็คือหมักใส่ตัวนี้นะคะ แล้วก็ก่อนปลูกแนนก็จะใช้น้ำหมักชีวภาพนะคะลดราดก่อนแล้วก็จะปลูกผักสลัดลงไปค่ะ ต้นกล้าผักสลัดที่แนนจะใช้นะคะแนนปลูกตามที่แนนชอบกินนะ ตัวนี้จะเป็น Red Oak นะคะ Red Oak ค่ะ อันนี้เป็น Green Cos นะคะ สวยมากๆเลยเนาะ Green Cos Finlay นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Butterhead เป็น Green Butterhead นะคะ Butterhead จะมี2สีเนาะก็คือสีแดงกับสีเขียวนะคะ ตัวนี้เป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเรามาบำรุงดินกันเลยค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวแนนจะเติมปุ๋ยขี้ไก่นะคะ คือตัวนี้นะคะ เป็นปุ๋ยขี้ไก่ที่แนนใช้ในสวนเนาะ โรยปุ๋ยขี้ไก่นะคะ เป็นขี้ไก่ล้วนที่หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ผักของเราเขียวตลอดนะคะ แล้วก็ งามไวด้วยนะคะ เพราะว่าระบบรากของเขาจะดีมากๆเลย ปลูกผักสลัดจะต้องมีแดดนะคะ ถ้าปลูกผักไม่มีแดดผักสลัดของเราจะเลื้อยนะคะ ก็คือเขาจะยืดนะคะ ไม่สวยเนาะ ก็คือบริเวณที่ปลูกนี้เป็นบริเวณหน้าสวนแบบโล่งแจ้งไม่มีหลังคานะคะ นี้นะคะแนนก็จะใช้เทลงไปเลย ถ้าเป็นหมักลดลงดินนี่คือได้ยินเสียงไหมนี่น่าจะเป็น EM นะคะทุกคน ใส่ลงไปเลยนะคะ ประมาณ100 ml ต่อน้ำ10 ลิตรนะคะ แต่ของแนนก็คืออีกตัวที่แนนจะใช้นะ ตัวนี้คือแบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะทุกคนใส่ไปเลยนะคะ คือใส่หมักลดราดนี่ก็คือให้เข้มข้นได้นะคะ เราไม่ได้ลดที่ต้นไม้เนาะให้เขาไปเจริญในดินนะคะ ให้เขาไปอยู่ในดินเนี่ยนะสีของเขาจะเข้มมากเลย กลิ่นแรงนะคะกลิ่นแรงมากเลยแต่ก็คือดีมากๆนะทุกคน ลองดูนะคะ เขาจะไปย่อยสลายพวกปุ๋ยคอกที่เราผสมลงไปในดินนะคะ ตัวนี้ ให้ไปเลย แต่ถ้าเราลดต้นผักเราต้องเจือจางมากกว่านี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยให้เปียกก่อนเนาะ สำหรับต้นกล้านะคะ ก่อนที่เราจะทำการปลูกอย่าเพิ่งรดน้ำนะคะ เขาจะได้ถอดออกจาก ถาดง่ายๆนะ ต้นกล้าตัวนี้เลี้ยงประมาณ12 สัปดาห์กว่าๆนะคะ เกือบ 20 วันนะ ก็คือ 16-17 วันนะคะเนี่ยค่ะ สวยมากเลยนะ อย่าให้เขาอายุเกินมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะแก่ก่อนนะ ทุกคนต้องรีบปลูกนะคะ ปลูกลงในดินนี่ได้สัก 2-3 สัปดาห์ก็สวยแล้วค่ะ ก็เก็บได้แล้วนะคะ สลัดโตไวค่ะ เดี๋ยวแนนถอดออกเลยเนาะ สำหรับวิธีการปลูกนะคะ แนนก็จะจิ้มเป็นรูนะคะ ง่ายๆเลยจิ้มไว้นะคะ ความจริงแล้วสลัดเขาพุ่มโตนะคะ ดังนั้นเราไม่ต้องปลูกถี่ก็ได้นะคะ แต่คือแนนมีต้นกล้าเยอะแนนก็เลยจะ ใส่เขานะคะ นี่ 5แถวหนึ่ง5ต้นนะคะ แล้วก็เอาต้นกล้าของเราวางลงไปในหลุมเลยค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ใช้มือแค่กดตรงโคนต้นนะคะ วางลงไปเลย ง่ายมากนะคะ วางลงไปนะ กดโคนต้นให้เขาตั้งตรงแค่นั้นนะคะ แล้วก็เราได้รดน้ำไว้แล้วนะคะ ดังนั้นดินเขาจะนุ่มนะคะ ใส่ลงไป ถ้าเป็นการปลูกผักสีแดงเนี่ยจะเอาไว้ที่มีแดดจัดๆนะคะ สีเขาจะได้สวยค่ะ แต่ถ้าเป็นผักสีเขียวแนนก็ มีที่หลบบ้างนะคะแนนก็สามารถปลูกได้นะ ถ้าเป็นผักสีแดงนี่ต้องปลูกแดดจัดนะคะ ไม่งั้นสีของผักของเราจะไม่สวยนะคะ เดี๋ยวเอาอีกสักหลุมนะคะ 1 2 3 สีอันนี้ถือว่าถี่เกินไปนะคะ ใครที่ ปลูกให้ห่าง มากกว่าแนนก็ได้นะคะ ของแนนคือมีต้นกล้าเยอะเนาะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลย สวยมากนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวทุกคนรอดูนะคะ ว่าต้นกล้าของแนนที่ปลูกลงในกล่องโฟมจะสวยแค่ไหนนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ต้นกล้าสวยแล้วค่ะ โอ้โห สวยมากๆเลย อันนี้เป็น ผักสลัดเรดโอ๊กที่แนนปลูกลงในกระถางนะ ทุกคนจะสวยแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ สวยงามมากมายเลยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบการปลูกผักลงดินนะคะ อยากลองปลูกผักกินเองแบบง่ายๆแนนแนะนำเลยว่าผักสลัดเป็นผักที่ปลูกง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ต้นทุนไม่ได้เยอะมากนะ และที่สำคัญเลยเขาอายุสั้นนะคะ ปลูกแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ ใครจะทำเป็นอาชีพก็ได้นะคะ ปลูกสำหรับทำอาหารนะคะ อาหาร หรือทำเป็นสลัดโลขายแบบนี้นะคะได้เลยนะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกาดหอมสีแดงนะคะ สวยมากๆเลยเนาะใครที่ชื่นชอบการปลูกผักของแนนแบบง่ายๆ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปให้กับแนนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ